ถวาย ความเคารพ พระเดชพระคุณ หลวงปู่เจ้าคุณพระวิโรจน์รัตโนบล พระเดชพระคุณ พระเมธีวชิรธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแพร่ ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านซึ่งมีท่านอวัตอภัยวุฒิโสภากร ในอำเภอบุญทริก คุณพ่อสมยศคุณเป็นประธาน วันนี้ ได้มีโอกาสมา ร่วมในพิธีอันเป็นมหามงคล คืองานหล่อ หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลง ท่านเจ้าคณะอำเภอได้นิมนต์ บอกว่าโยม มีศรัทธา ที่จะหล่อหลวงพ่ออินแปลงจำลอง คำว่าจำลองอาตมาขอให้ เราหล่อองค์จริงเลย หล่อหลวงพ่ออินแปลง ตาม ประวัติหลวงพ่ออินแปลงที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านได้ กล่าวได้เล่าประวัติมาว่าที่ได้ขนานนามว่า อินแปลงนั้น คือสมัยก่อน สมัยก่อนเวลาสร้างพระก็จะเป็นลักษณะปูนปั้น หรือ ดินปั้น เอาดินมาปั้น เป็นองค์พระ การตกแต่งการ ทำองค์พระนั้นก็จะ ในส่วนขององค์นั้นก็จะสวยงาม แต่เวลาแต่ง เวลาช่างนายช่าง ตกแต่งเศียรตกแต่งพระพักตร์ของ ของพระ ก็จะไม่เข้ารูปไม่เข้ารูป ท่านก็บอกว่าแต่งยังไงก็ แต่งไม่สำเร็จแต่งไม่สำเร็จ ในที่สุดก็มืดก็ค่ำ ก็เลยตกลงกันบอกว่าเออพวกเราบ้านพรุ่งนี้มามาแต่งใหม่ มา ทำใหม่ พอมาถึงตอนเช้า ที่มาแต่งให้พระ มีความสวยงาม เมื่อสักครู่นี้ อาตมาภาพได้กล่าวว่า ให้ตัดคำว่าจำลองออกนั้นก็เนื่องจากว่า ในประวัติของ หลวงพ่ออินแปลงหรือว่าหลวงพ่ออินแปลงณปัจจุบันนี้ เดิมทีองค์จริงท่านนั้น มี ประดิษฐานอยู่แล้วสามองค์ ก็คือองค์องค์แรกมีอายุพันกว่าปี ที่นครหลวงเวียงจันทร์วัดอินแปลงมหาวิหาร อยู่ฝั่งซ้าย องค์ที่สองอยู่ที่นครพนม เป็นวัดอินแปลงเหมือนกันที่จังหวัดนครพนม องค์ที่สามนี่อยู่วัดมหาวนาราม พระรามหลวง ที่วัดป่าใหญ่ที่เราเข้าใจว่าวัดป่าใหญ่ในตัวเมืองอุบลราชธานีนี้ เป็นองค์ที่สามมีอายุ สองร้อยกว่าปี อันนี้องค์ที่สามองค์ที่สี่ก็อยู่ที่วัดของเรานี่แหละวัดโนนศิลารามของเราเนี่ยเป็นองค์ที่สี่ ก็ ถ้าจะไปเทียบเนี่ย ไปเทียบกับ กับพระเจ้าสี่พระองค์พระเจ้าห้าพระองค์ก็คือพระพุทธเจ้า องค์แรกก็เป็นพระกัสสปะ องค์ที่สองโกนาคมนะองค์ที่สามพระกัสสปะองค์ที่สี่ที่วัดโนนศิลารามของเรานี่ก็คือพระโคตมะพุทธเจ้า อันนี้คือองค์ที่สี่ ส่วน พระพุทธรูปที่ มีชื่อ คล้ายกันที่มีครบห้านั่นก็คือพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ แต่พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อใน ละวัน ว่าเป็นรูปสำคัญศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งนี้ มีทั้งหมดห้าพระองค์แล้ว นั่นก็คือครบพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ อยู่ที่เมืองไทยของเราสามพระองค์อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์หนึ่งองค์ ส่วนอีกองค์หนึ่งขออภัยจำไม่ได้ อันนี้คือพระพุทธรูปที่มีความสำคัญศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่ออินแปลงของเราก็เหมือนกัน ของวัดเรานี่เป็นองค์ที่สี่ เป็นองค์ที่สี่ไม่ต้องใส่คำว่า จำลองแล้ว เป็นพระเจ้าใหญ่องค์อินแปลงองค์ที่สี่ที่ ประดิษฐานที่วัดของเรา มาเห็นศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพหลักก็คือ คุณโยม กำพลอิทธิสริกุลชัย ซึ่ง ท่านเจ้าคณะอำเภอได้ กล่าวไว้ว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน ก็ทำบุญ เนื่องในวันเกิดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดแล้วก็เลยได้กำหนดหล่อพระประธานขึ้น ให้ญาติโยมได้ภูมิใจว่าการที่พวกเราได้มีศรัทธาอันตั้งมั่นในพระรัตนตรัยแล้ว ได้ สร้างองค์พระจำลองขึ้น ก็เพื่อที่จะหวนระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เมื่อ เราได้นึกถึง คุณของพระองค์แล้วเราก็สร้างสิ่งจำลองที่เรียกว่า สิ่งที่เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้าน ใครก็แล้วแต่ที่ได้มากราบมาไหว้ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ว่าจะเป็นญาติโยม หรือใครก็แล้วแต่ที่ผ่านไปผ่านมา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้ก็ตาม เพียงแค่ยังจิต ให้เกิดความเลื่อมใสแค่นี้ ก็เป็นบุญมหาศาลแล้ว ทำไมอาตมาภาพจึงกล่าวเช่นนี้ ก็เนื่องจากว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เวลาพระอรหันต์ สาวกของพระองค์ได้ นิพพาน พระองค์ก็มักจะ ให้ ศิษยานุศิษย์ ได้ก่อเจดีย์บรรจุธาตุ ของพระอรหันต์เหล่านั้นไว้ที่ทางสี่แพร่ง ด้วยจุดประสงค์ที่กล่าวนั้นว่าใครผ่านไปผ่านมา ยกมือขึ้นใส่หัวกล่าวคำว่าสาธุ ก็จะเป็นบุญมหาศาล หรือไม่มีโอกาสที่จะยกมือขึ้นเพียงแค่ทำจิตทำใจ ทำจิตทำใจให้เกิดความเลื่อมใส ก็จะเป็นบุญมหาศาลแล้วบุญนับประมาณไม่ได้ ในท้ายมหาปรินิพพานสูตร หลวงพ่อพระอานนท์ได้ทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า บุคคลผู้ควรแก่สถูป มีใครบ้าง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้ สี่จำพวกก็คือหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพระปัจเจกพุทธเจ้า สาม พระอรหันตสาวกและก็สี่ พระเจ้าจักรพรรดิ บุคคลทั้งสี่นี้เป็นบุคคลผู้ควรแก่การสร้างสถูป เป็นบุคคลผู้ควรแก่การสร้างสถูป ทำไมจึงเป็นบุคคลผู้ควรแก่การสร้างสถูป เมื่อคนผ่านไปผ่านมาเพียงแค่ระลึกว่าโอ้ นี่สถูปบรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้า สถูปบรรจุพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าของพระอรหันตสาวกของพระเจ้าจักรพรรดิ แค่นี้ญาติโยมสาธุชนอานิสงส์ผลบุญเกิดขึ้น อย่างมหาศาล วันนี้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้สร้างสถูปก็ตาม แต่พวกเราได้สร้าง พระพุทธรูปซึ่ง ได้จำลองจาก พระพุทธเจ้าทำไมจึงบอกว่าจำลองจากพระพุทธเจ้า ก็เนื่องจากว่าเมื่อประมาณพศ ห้าร้อยกว่าหลังจากพุทธปรินิพพาน ชาวบ้านชาวเมือง หรือแม้กระทั่งพระเจ้าแผ่นดิน บอกว่า ศาสนาต่างๆเขามีเทวรูป มีเครื่องมีรูปปั้น ที่เขาสักการะบูชา พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย ไม่มีใครไม่มีใครได้ มีรูปปั้นขององค์เลย เราเกิด ในภายหลังไม่มีใครได้เห็นพระพุทธเจ้า ทำอย่างไรก็อยากจะสร้างพระพุทธรูปขึ้น อยากจะสร้างก็ทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไงทีนี้เป่าประกาศไปทั่วบ้านทั่วเมืองบอกว่าใครได้เคยเกิดทันได้เห็นพระพุทธเจ้า ห้าร้อยกว่าปีใครจะเกิดทันแล้วเนาะ เมื่อเกิดไม่ทันทำยังไง ก็ตั้งเครื่องบวงสรวงก็อัดแบบวันนี้แหละเชิญท่าน พ่อพราหมณ์ มหาบุญมีพราหมณ์ระดับโลกมา กล่าวคำบวงสรวงก็ไม่รู้นะ มา เชิญ เทพยาเทวดาฟ้าดิน ขึ้นมาบอกว่าใคร ได้เคยเห็น พระพุทธรูปบ้างก็ขอไปเคยเห็นได้ ได้เคยเห็นรูปได้เคยเห็นพระพุทธรูปขอไป ได้เคยเห็นพระพุทธเจ้าบ้าง ขอให้ บุคคลนั้นได้มา บอกมากล่าว ให้ พุทธบริษัทได้ ได้รับรู้บ้างว่าพระพุทธเจ้ามีลักษณะเป็นแบบไหน มีรูปเป็นอย่างไร เมื่อ ตั้งเครื่อง เซ่นไหว้บวงสรวงเกิดขึ้น เทวดาขออภัยพญานาคที่อยู่เมืองบาดาล ก็เดือดร้อน เดือดร้อน เดือดร้อนด้วยบุญของชาวบ้านบุญของพระเจ้าแผ่นดินบุญของ พุทธบริษัทนี่แหละ ก็เหมือนกับวันนี้แหละเหมือนกับบุญของคุณโยม คำพลนี่แหละที่ทำให้ หลวงปู่เจ้าคุณก็ได้มา เทวดาอารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ ก็คงจะมาโมทนาบุญร่วม กับคุณโยมด้วย พญานาคก็มาปรากฏ ปรากฏกายให้ณ สถานที่แห่งนั้น มาบอกว่าข้าพเจ้าได้ เกิดทันเห็นพระพุทธเจ้า ได้เกิดทันเห็นพระพุทธเจ้า ทั้งพระสงฆ์ ทั้งญาติทั้งโยม ได้ยินคำว่าได้ทันเห็นพระพุทธเจ้าดีอกดีใจ หลวงพ่อที่เป็นประธานสงฆ์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น เนรมิต เป็นรูปพระพุทธเจ้าให้ให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อย พญานาคก็บอกว่าข้าข้าพเจ้านี่บุญน้อย บุญน้อย ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะเนรมิตรูปพระพุทธเจ้าได้ แต่เพราะความขยันขยอความอยาก จะเห็นรูปพระพุทธเจ้าเกิดมาไม่เคยเห็น ของพระสงฆ์บ้างของญาติโยมบ้างที่มาประชุมกันณสถานที่ตรงนั้น พญานาคก็ใจอ่อน ก็ทำกติกากันไว้ว่าถ้าข้าพเจ้าเนรมิต พระพุทธเจ้า ห้ามไม่ให้ใครกราบข้าพเจ้า ห้ามไม่ให้ใครกราบข้าพเจ้า ทั้งพระทั้งโยมก็สัญญาอย่างดี บอกว่าพวกเราจะดูเฉยๆ จะไม่กราบไม่ไม่ไหว้ ทีนี้ จำแรงกายเป็นพระเจ้าทั้งนั้นแหละ ทั้งพระทั้งโยม พระที่เป็นที่มาร่วมงานก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันตขีณาสพ ก็พากัน นั่งลงกับพื้นกราบพญานาคกราบพระพุทธเจ้า เพราะ เมื่อกราบโยมก็กราบพระก็กราบเนี่ย พญานาคก็ตกใจ ตกใจบอกว่าข้าพเจ้าบอกว่าอย่ากราบ ข้าพเจ้าบอกว่าอย่ากราบข้าพเจ้า ตกใจเพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะเป็นบาปในเนรมิตเป็นพระเจ้าแล้วก็จะเป็นบาปของแล้วพระอรหันต์มากราบตัวเองก็ กลัวกลัวว่าจะเป็นบาปก็เลยรีบกลายร่างเป็นพญานาคเป็นมานพมานั่งคุย ในที่สุด พระเจ้าแผ่นดินก็เลยได้รับสั่งให้สร้าง พระพุทธรูปขึ้นเรียกว่าพระพุทธรูปคันธาระเป็นยุคแรก พระพุทธรูปในยุคนั้นจะเป็นแค่มวยผมกลมๆไม่แหลมเหมือนทุกวันนี้ แต่ยุคแต่ว่าทุกวันนี้จะเป็นเกศเป็นเสียนอะไรแล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นปริศนาธรรมที่อยู่ในองค์พระ ให้พวกเราได้ ดูได้กราบได้ไหว้เป็นปริศนาธรรม เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย โดยเฉพาะคุณโยมกำพล ได้ พาญาติมิตร ญาติพี่น้อง ตลอดถึงชาวบ้านพุทธศาสนิกชนที่มาประชุมกันณสถานที่แห่งนี้ก็ได้ร่วมกันหล่อพระพุทธรูปขึ้น ด้วยจิตศรัทธาระลึกถึง คุณของพระพุทธเจ้านั่นแหละระลึกถึงว่าพระองค์มีพระคุณ มากมายมหาศาล ทำให้พวกเรา ได้นับถือได้นำเอาธรรมะของพระองค์มาประพฤติปฏิบัติ ก็เลยได้ สร้าง พระเจ้าใหญ่อินทร์แปงองค์ที่สี่ขึ้นที่วัดโนนศิลารามแห่งนี้ อาตมาก็ คิดว่าบุญมหาศาลก็คงจะเกิดกับญาติกับโยม ผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็ดีผู้ที่มาร่วมการร่วมงานในวันนี้ก็ดี ผู้ที่ไม่ได้มาแต่ว่าได้มีส่วนร่วม ก็ดีตลอดจนผู้ที่ทำจิตทำใจให้เกิดความเลื่อมใสตลอดจนถึงผู้ที่ ครั้งต่อไปก็จะได้มากราบมาไหว้มาสักการะบูชาผ่านไปผ่านมา ได้มา ทำสักการะสามีกรรมต่างๆก็คงจะเป็นบุญมหาศาลที่เกิดขึ้นจากการได้เริ่มของคุณโยมกำพล อิทธิสกุลสถิตกุลชัยนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาในกุศลผลบุญของ คุณโยม คุณพ่อสมยศคุณแม่สิริวัลอิทธิสถิตกุลชัย คุณกำพลคุณสมิตานันท์อิทธิสกุลชัย เป็นต้น ก็ขอ อานิสงส์ผลบุญที่เกิดขึ้นจากการสร้าง หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินทร์แปงองค์ที่สี่ ที่วัดโนนศิลารามแห่งนี้ จงได้ เป็น อิทธิฤทธิ์ เป็น เดช ให้เกิดขึ้นกับศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ขอให้ญาติโยมสาธุชน สาธุชนทุกท่านคิดนึก สิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ อย่าได้มี โลกาพาธอย่าได้มีอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมา ของผ่านอย่าได้ มีอย่าได้ประสบกับ คำว่าไม่มีตลอดไปตลอด กัดตลอดกันในภายภาคหน้าจนกว่าจะเข้าถึง สู่พระนิพพานตาม หลังของพระ อรหันตสาวกตามหลังของพระพุทธเจ้าในอนาคตโน้น ก็ขออนุโมทนาสาธุการ